สวัสดีครับ ผมกำนันโอนะครับ ทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูบ้านบ้านสองหลังนะ ในเนื้อที่ สอง ไร่ สาม งาน สามสิบเจ็ด ตารางวา บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ หมู่ แปด นี่ อันนี้อยู่บริเวณรั้วหน้าบ้านนะครับ อยู่ที่ ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ บ้านสองหลังบนเนื้อที่ สอง ไร่ สาม งาน สามสิบเจ็ด ตารางวา หน้ากว้างโดยประมาณ นะครับ หน้ากว้างโดยประมาณ สี่สิบ เมตร อ่า มีตู้น้ำดื่มด้วย อันนี้ตู้ของชุมชนนะ อ่า เป็นบ้านสวนนะครับ สวนยังไง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นะ นี่ ผมว่าเกิน สี่สิบ เมตร อ่า เนี่ยนะ มันจะมีรั้ว ถึงนู่นเลยนะฮะ ประมาณหก ห้าสิบ เมตรได้เนาะ หน้ากว้าง แต่ลึกอะสองร้อยกว่าแน่ มันเป็นยาว เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ นี่ ของเราสุดเสากำแพงนั่นเลยชนกันเลยนะครับ ประปาไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึง ถนนมีถนนเนี้ยมันจะไปเชื่อมกับถนนคอนกรีต ทางเนี้ยห่างจาก องค์ เจดีย์ ที่ที่ที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ สิบสอง กิโลเองนะครับ อ่า อันนี้ห่างจากองค์ดอน สิบสอง กิโลเองนะ อยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์นะครับ อันเนี้ย เนี่ยถ้าเป็นถนนอย่างเงี้ย ท่านจะเข้ามาถนนอย่างเงี้ย ประมาณสัก ห้าร้อยเมตร อ่า ถ้ามาจากฝั่งนี้นะ ห้าร้อยเมตร แต่ถ้าเกิดมาจากข้างหลังผมเมื่อกี้ ประมาณสัก สามร้อยเมตรก็จะถึงคอนกรีตละ เดี๋ยวดูเขตด้านหน้าก่อนนะ นี่ เป็นบ้านสวนน่าอยู่ครับ บ้านนี้หลังใหญ่ อีกหลังนึงอ่ะ หลังใหญ่ อีกหลังเล็กอ่ะ มันยังไม่ได้ทาสี นี่ เขตเราสุดนี้ นี่นะ แล้วมันจะยิงยาวไปเลย ยาวไปสองร้อยกว่าเมตร ยาวไปสองร้อยกว่าเมตร มีสวนมะม่วง น้อยนา มีสระน้ำ มีพื้นที่ว่างเปล่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมเข้าไปดูในบ้านก่อน เพราะหลายๆคลิป บอกว่าไม่ให้ดูตัวบ้านเลย อันนี้เดี๋ยวเอาปฐมมาเลิกเอาตัวบ้านก่อนเลยนะครับ นี่ป้ายขายส้มตำอดีตอดีตนะครับ บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ฝั่งเนี้ย คือทิศเหนือ อ่า ฝั่งนี้คือทิศเหนือนะ ทิศอึ่งบวชอยู่ <laughs> ไม่ใช่ นี่ศาลพระภูมิอยู่หน้าบ้านตามหลักฮวงจุ้ยทุกอย่างนะครับ หน้าบ้านเนี่ยเขาจะจัดเป็นสวนดอกไม้นี่นะฮะ อ่า เป็นสวนดอกไม้แล้วก็พืชผักสวนครัว เอาไว้กินไม่ได้ขาย นี่เห็นไหมฮะ ขอบเขตชัดเจนนะครับ มีมะม่วงหาวมะนาวโหนี่ดกมาก ผมเล่นไปหลายลูกแล้วเมื่อกี้ เนี่ย สวนจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็บ้านจะอยู่หลังเนี้ย อีกหลังนึงก็อยู่ตรงนู้นอยู่ติดกัน บ้านหลังใหญ่ สามห้องนอนเลยนะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูในบ้านก่อน อ่า เห็นไหม มันก็มีดอกไม้ร่มรื่นอยู่ ดินนี่แถมให้นะครับ ไม่เอากลับนะ <laughs> ขายแล้วแถมให้เลย ก็จะมีอะไรอ่ะ กล้วย มะละกอ ลำไย โอ้ย หลากหลายผลไม้ มีทั้งผลไม้ มีทั้งดอกไม้ หลากหลาย นี่มีที่จอดรถด้วยนะครับ บ้านหลังใหญ่อยู่นะ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าบ้านก่อน นี่ นู่นอีกหลังนึงอยู่นู่นยังไม่ได้ทาสีนะครับ คลิปนี้เอาตัวบ้านเต็มๆเลยเนาะ ปูพื้นอย่างดีเลยนะครับ คุ้มครับ ท่านไม่ต้องมาเริ่มสร้างใหม่ นะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟนะ นี่นะ ตัวบ้านใหญ่ และคนดูแลบ้านสะอาดสะอ้านครับ ไม่รกไม่รุงรังไม่อะไรเลย แต่เฟอร์นิเจอร์ไม่ให้นะครับ บอกก่อนเฟอร์นิเจอร์ไม่ให้ พัดลมให้ แอร์ให้ อะไรที่มันติด ติดตั้งไปอะให้หมด ดู ดูเฟอร์นะ เฟอร์อย่างดีเลยนะฮะ นี่ ก็ต้องคุยกันนะครับ เขาขายบ้านไม่ได้ขายเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ถ้าถูกใจอาจจะ อันไหนให้ได้ก็ให้นะ ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับ เนี่ยพัดลมอย่างเงี้ยไม่เอาไป นะครับ นู่นหนึ่งห้องนอนนะฮะ มีเด็กนอนอยู่ผมไม่เข้านะ อ่า เนี่ยเด็กน้อย สามห้องนอน ดูกัน อันนี้เอาตัวบ้านล้วนๆก่อน เดี๋ยวนอกบ้านเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่อีกหนึ่งห้องนะครับ เนี่ย สองห้องนะ มีเด็กน้อยนอนอยู่ นี่อันนี้จะเป็นห้องที่สามแต่เป็นห้องใหญ่สุดนะครับ เนี่ย ดู จัดบ้านไว้ดีนะครับ ดีเลยแหละ เนี่ยนะฮะ น้องเขาอายหนีผมไปละ ห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเอ้ย ห้องที่สามนี่แหละ เมื่อกี้เป็นผมมั่วจัง ห้องโล่งนะฮะ เนี่ยห้องน้ำอยู่นี่ นี่ ไป ข้างนอกจะจะเป็นสวน เป็นสัตว์เป็นส่วน เขาทำไว้ดีอะฮะ อันนี้เป็นห้องกินข้าว เนี่ย ห้องกินข้าว แสดงว่าชอบทำบุญมากเลยนะครับ หลวงปู่เจริญนะฮะคนที่นี่เขานับถือกันนะฮะวัดหนองนานะครับเป็นเกจิดังในรุ่นก่อน ลูกบ้านนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์ อ่ะสภาพบ้านโอเคค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยละครับ ท่านไม่ต้องมาสร้างแล้วสองหลังด้วย อ่า ไม่ได้แค่หลังเดียวนะ แล้วเนื้อที่ว่างมีสวนพร้อมอ่ะ หาได้ที่ไหนครับถ้าสร้างได้มันไม่ ราคา มันจะสูง นี่อีกหลังนึงอยู่นี่ ถ้าทาสีใหม่ได้ก็สวยครับ นี่นะฮะ สองหลังในเนื้อที่เดียวกัน ไปเดี๋ยวไปดูสวน ใช้เฟอร์มีราคาอยู่นะครับ ดูประตู อ้าวฝนตกซะงั้น ฝนตกซะงั้น แดดเปรี้ยงเลย เดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้ากันนะ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ เนี่ย ที่จอดรถก็กว้างขวางใหญ่โตอยู่ เนี่ยนะฮะ จอดรถได้สองสามคันอ่ะ ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็สิบ ยี่สิบคันอ่ะ สวนจะอยู่หลังบ้านอ่า สีสียังไม่มีซีดนะครับสียังสดอยู่นะ จั่วบ้านตัวบ้านไม่มีทรุดไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะ ยังจะเป็นสวนหย่อมนั่งเล่นเอาไว้พักผ่อนกันนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ผูกเปนอนสบายเลย เนี่ยไปว่าอีกหลังนึงนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณร้อยกิโลเองนะฮะตรงนี้ ร้อย ประมาณร้อยร้อยสิบกิโล เออประมาณร้อยสิบกิโลห่างจากสุพรรณอ่ะยี่สิบสี่กิโลเองนะครับ นครปฐมก็ประมาณไม่เกินร้อยยี่สิบกิโล นะครับ มันจะกัดผมไหมนี่ เจ้าของบอกยังไม่เคยกัดใครผมบอกเดี๋ยวจะเห็นวันนี้นะครั้งแรกอ่ะ อ่ะ ดูบ้านสองหลังแล้วนะที่หลังนี้ถ้าทาสีใหม่ก็แจ๋วเลยเขาเปิดร้าน รับซ่อมเครื่องซักผ้าอยู่นะครับบ้านหลังนี้นะครับ อ่า อย่างท่านดูบริเวณด้านหลังนะ อ่า กว้างครับ น้องเขาทำเป็นสนาม ซ้อมบาสนี่ ก็ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ สระหนึ่งลูกนะครับ แยกกัน เห็นไหมข้างหลังตรงเนี้ยท่าน จะสร้างโกดังสร้าง หรือไม่ อะไรอะสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งอะ หรือจะทำเป็นที่เลี้ยงไก่ชนก็ได้เหมาะเลยเนี่ย เขาก็จะปลูกผักสวนครัวไว้ไว้กินกัน นี่นะ อุ้ยคุ้มครับบ้านหลังนี้หลังใหญ่มาก คุ้มเลยแหละ เนี่ยปลูกผักสวนครัวไว้กิน ก็อยู่อย่างพอเพียงนะครับ ไม่ได้ปลูกขาย ยังมีอะไรอะ ผักคะน้าต้นหอมกะเพราพริกมะเขือ ถั่วฝักยาว แตงโม อ่ามีเตาเผาขยะด้วยเห็นไหม ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครนะครับเผาในที่ของตัวเอง ครับ เนี่ยตรงนี้ก็ทำเป็น เหมือนที่พักนั่งเล่นก็ได้ครับ อันนี้เป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไร โพเดียมอ่ะไอ สแตนไว้นั่งเชียร์บาสไง <laughs> เนี่ยสนามบาส ภูมิปัญญาเลยนะภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะ เข้าท่าดีนะครับออกกำลังกายนะฮะ อ่ะเขตมันก็ชัดเจนเดี๋ยวผมจะเดินออกมาอย่างนี้นะ สูงกว่าด้านข้างนะครับเห็นได้ชัดเลย ด้านข้างก็จะปกติจะเป็นสวนมะม่วงทำนากันนี่แหละ อันนี้เป็นรางน้ำทิ้งนะฮะ ก็ดูดูดีอ่ะ จัดระเบียบบ้านได้ดีอ่ะนี่เสาประคองเขตก็แนวนี้เลย ยิงไป ลึกไปประมาณ สองร้อยเมตรได้นะครับ โดยประมาณเอานะผมอาจจะ คำเนคาดเคลื่อนก็ได้นะครับ นี่มะกอกน้ำ ดูลูกมัน ดกด้วยนะครับนี่ต้นยังเล็กอยู่เลย อ่าในสวนมีน้อยนามีมะม่วงมีลำไย มีกล้วย มีมะนาว สระเนี่ยเพิ่งจะขุดเสร็จ เนี่ย ก็เอาน้ำทิ้งมาลงนี่ถ้าเราเลี้ยงปลาก็ได้นะครับเราก็ใช้ประโยชน์จากน้ำทิ้งของเรานี่แหละ แต่มันก็จะไม่ดีเนาะถ้าเลี้ยงปลาน้ำมันจะสกปรกใช่ไหม เราก็มีเครื่องบำบัดตัวหนึ่ง บำบัดน้ำ อันนั้นเขาล้อมรั้วให้เป็นเขตชัดเจนนะฮะสวนก็ส่วนสวนที่พักอาศัยก็ส่วนที่พักอาศัยนะครับ ประมาณห้าเมตรความลึกไม่อยู่ สี่เมตรเออประมาณห้าเมตรแหละ มีก๊อกน้ำเดินมานี่ด้วยนะ เนี่ยสวน เนี่ย ดูน้ำประปา นี่นะ น้ำไหลไฟสว่างนะครับ อ่า เอาง่ายๆพร้อมอยู่พร้อมโอน อ่า ถ้าใครอยากมีบ้านสวนนะครับบ้านไม่ต้องสร้างแล้วสวนไม่ต้องปลูกนะครับก็ลองมาดูแปลงนี้ ราคาไม่ได้ไม่ได้แพงฮะตามราคาทั่วไปของท้องตลาดในเขตนี้เลยครับ ไปสืบราคาดูได้เลยไม่ได้ขายโอเวอร์เกินราคาแน่นอน บ้านสองหลังถ้าท่านสร้างใหม่เมื่อกี้หลังเมื่อกี้ก็ตก โอ้ยล้านกว่าบาทแล้ว มันสองหลังไงอีกหลังนึงก็ตีไปสักหกเจ็ดแสนเอ้า มะม่วงมันตายบ้างมันเป็นมะม่วงกิ่งตอน มันไม่มีรากแก้วก็ปกติฮะต้นไหนตายก็ตัดทิ้ง ต้นไหนอยู่ก็ ดูแลกันไปนะครับ สามร่องน้ำแต่น้ำไม่มี สวนน่ะเราเดี๋ยวเราเติมน้ำได้นะครับเนี่ยฝรั่งน้อยนาไอโซนนู้นจะเป็นน้อยนา นู่นน่ะ โซนนู้นจะเป็นน้อยนา มะม่วงตรงกลาง ฝรั่งจะอยู่ท้ายๆเดี๋ยวเดินไปดูกล้วยตายแล้ว <laughs> ไฟเผา ปลูกใหม่ได้ครับซ่อมแซมแซมมันได้ นะครับ อย่าไปดูใน จุดที่มัน เป็นข้อเสียเราดูภาพรวมๆดีกว่า นะครับ จริงอยู่ครับซื้อที่เงินไม่ใช่บาทสองบาทต้องดูรายละเอียดใช่ครับ แต่อย่าไปเอาจุดเล็กๆน้อยๆอ่ะมาเป็น อ่า เป็นตัวหลักในการตัดสินใจอย่างเงี้ยต้นไม้ตายมันตัดทิ้งได้แล้วปลูกใหม่ได้ไงมันไม่ใช่ประเด็นหลักไง เออ ภูมิทัศน์ สถานที่นี้โอเคนะครับอยู่ใกล้องค์ดอนแค่สิบสองกิโล ตัวสุพรรณยี่สิบสี่กิโลนครปฐมร้อยไม่เกินร้อยยี่สิบกิโล เซ็นทรัลเวสเกตร้อยสิบกิโลจบเลย นะครับ นี่ ข้างมันเป็นพื้นที่จัดรูปนะข้างหลังมันจะมีลำรางอีกตัวหนึ่ง อีกคลองหนึ่ง เนี่ยเขต หมุดเขตอยู่นี่นะ เห็นไหมครับ เนี่ยข้างหลังจะเป็นลำราง บริเวณรอบล่างรอบข้างเนี่ยเขาจะทำนากัน เพราะฉะนั้นพื้นที่ทำนามันต้องมีความชุ่มชื้นนะครับความอุดมสมบูรณ์ เรื่องน้ำเรื่องดิน ไม่แล้งไม่แห้งไม่ ไม่อะไรอะ แล้วเนี่ยมันอยู่ในชุมชนนะครับ ภาพมุมสูงผมเสร็จแล้วเนี่ยมีไผ่ปลูกไผ่ไว้กินด้วย แก้วมังกรเนี่ยเดินระบบน้ำมาถึงนี่เลยนะก๊อกประปานะครับ อันนี้อะไรกระท้อน โอ้หลากหลายผลไม้นะครับลองมาชมดู ถ้าใครที่ต้องการแบบมีบ้านสวนนะฮะบ้านสไตล์บ้านสวนอย่างเงี้ย ไม่ต้องสร้างไม่ต้องปลูกต้นไม้ ไม่ต้องทำอะไรเลยพร้อมอยู่เข้ามาเลย นะครับ สองไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวา ตำบลไร่ไอ้ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี อ่า นี่นะฮะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนถึงหลักนี้นะ ดูกันเพลินๆนะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร นี่หลักเขตอยู่นี่ ได้เนี่ยเห็นไหม ชมกันเพลินๆแล้วก็ยิงตรงมันเป็นรูปทรงโทรศัพท์เลยสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะเลย นะครับ ไปต่อ วันนี้เดินรอบแน่นี่ฝรั่ง เนี่ย เนี่ยถ้าน้ำเต็มมันจะสวยมากครับ เราไม่เน้นความสวยเนาะเราเน้นความเป็นจริงอ่า ถ้าอยากถ่ายรูปสวยนู่นในเน็ตเยอะแยะ เราเน้นสถานที่จริงเอาจริงๆเลยไม่ได้หลอก เนี่ยมะขามมะขามกระดานมะขามที่ฝักใหญ่ๆอ่ะ นี่แหละ สองต้นนี้ก็ <laughs> คือเขาไม่เน้นขายฮะเน้นไว้กินเนี่ยสะเดาเนี่ยแค่นี้ก็กินได้เหลือเฟือแล้วครับ เหลือเฟือจกมกแล้วไปต่อ เนี่ยนะเสาประคองเขตอยู่นี่นะครับ แนวที่สูงกว่าด้านข้างนี้ทั้งหมดนะฮะเนี่ยบ้านเรือนคนเต็มหมดนะฮะอยู่ในชุมชน ออกไปเนี่ยไปโผล่ลาดยางวิ่งซ้ายออกซ้ายเข้าดอนแล้วครับข้ามสะพานแล้วออกซ้ายเข้าดอนละ นะครับ เนี่ยน้อยหน่า ใบก็มีประโยชน์ฮะกำจัดเหาได้ ผมชอบนะสไตล์บ้านสวนแบบเนี้ย มันมี หลากหลายรูปแบบนี่ต้นอะไรไม่รู้นะครับ มะปรางมั้ง <laughs> น่าจะใช่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ช่างเถอะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวบอก สะเดาไม่ได้พันธุ์สูงนะมันเป็นสะเดาพันธุ์เตี้ย กินได้ทั้งปีนี่นี่นี่ติดช่อแล้วนี่ ผมเป็นคนที่ชอบกินสะเดาอยู่ ออกดอกสีขาวแล้ว เนี่ยนะเลาะเขตไปเรื่อยเลย เขาก็ทำระบบระบายน้ำมาเนี่ยเห็นไหมลงสระอย่างเดียวเลยนะครับ บ่อเนี้ยน่าจะเป็นบ่อน้ำทิ้งมากกว่านะครับ ใช้ได้เลยนะฮะบริเวณบ้านเนี่ย นะเลาะไปเรื่อย เดี๋ยว ผมว่าเหมาะถ้าใครกำลังมองหาบ้านนะครับพร้อมอยู่เลย พร้อมอยู่อาศัยแล้วก็พร้อมสวน บ้านไม่ต้องมารีโนรีโนเวทเพิ่มนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะไง อ่าเนี่ยรางระบายน้ำทั้งนั้นเลย เห็นไหมเขาก็อาศัยน้ำมาปลูกผักสวนครัวเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะใบโหระพา เนี่ยมันก็จะไปโผล่ลงรถ เนี่ยท่อจากไอ อะไรอ่ะไม่ใช่น้ำจากห้องน้ำนะเป็นน้ำจาก เครื่องซักผ้าไง แล้วก็ไหลลงสระ นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงครัว ให้ผมเดินรอบนึงแล้วนะ เนี่ยอันนี้เป็นห้องครัว ห้องนั่งเล่น โอเคเลยนะครับ แปลงนี้ เนี่ยที่เก็บน้ำ กี่พันลิตรเนี่ย ใช้ได้เลย เปิดร้านซ่อมเครื่องซักผ้าเองเครื่องซักผ้าก็จะเยอะหน่อยนะครับ ไปเราไปโผล่ลงรถแอร์นี่ให้นะครับ ยกให้ ยกเว้นเฟอร์นิเจอร์พวกโซฟาพวกเครื่องประดับต่างๆไม่ได้ให้นะครับ แต่ก็คุยกันได้ เสียงฝนนะไม่ต้องตกใจ ลองมาชมดูนะครับ ว่าอันนี้ พร้อมอยู่ ดี ผมว่าดีอ่ะ ที่เหลือแล้วถ้าท่านตัดสินใจเอา ถ้าสนใจในรายละเอียดที่เราให้ไปก็ติดต่อขอชมพื้นที่ได้นะครับ ไม่แพง คุ้มราคา ราคาเหมาะสมครับ แปลงนี้นะ
ก็เอาออกมาในราคา
อืมเนี่ยมะนาวก็ลูกใหญ่ นะ
แต่เขาจะมี ถามว่ามาทำเนี่ยได้อะไรก็จะได้ค่าคอม
ร่มรื่นน่าอยู่ไหม
เป็นหลัก ได้ค่าคอม
อ่ะโอเคนะครับ ก็เดินครบรอบแล้วล่ะ อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะ ถ้าเราให้รายละเอียดอะไรไปแล้วท่านก็ดูดูก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านต้องตัดสินใจมาจากบ้านละ ที่เหลือมาต่อรองราคากันที่หน้าที่นี้เนาะ อ่า สองไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวานะฮะ อยู่ที่ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ต้องระวังอย่างมาก
เดินทางมาง่ายนะครับ แปลงนี้ มันอยู่ในเขตชุมชนอ่ะ เนี่ยเขาเน้นจะปลูกผักสวนครัวกันมากกว่านะครับ พื้นที่มันว่างเยอะไง เอาเอามาชมกันเองนะครับ ติดต่อขอชมพื้นที่ได้ของจริงเลยดีกว่า พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าโม้เกินจริงหรือเปล่า โฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่านะครับ ศาลก็ใหญ่โตนะครับ เอาเป็นว่า ถูกใจ พอใจในรายละเอียดส่วนหนึ่งที่เหลือมาดูที่เองนะครับ กรุณานัดล่วงหน้าเราหนึ่งวัน เราจะพาท่านชมพร้อมให้รายละเอียดกับท่านด้วยความเป็นจริง ชัดเจนทุกรายละเอียด โอเคนะครับ ผมก็ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ บ้านสองหลังบนเนื้อที่สองไร่สาม